มันมีคน
ก็แล้วแต่เรื่องพรรค
มีคนปล่อยข่าวบอกว่าเป็นหัวหน้าพรรคแล้วจะเป็นนายกนี่จริงไหมฮะโอ๊ย
โอ้
ระวังพี่ ไม่จริงใช่ไหมลุง มีคนไปพูดกันเยอะ
พูดไปเลย
เพราะมันเดินเกมการเมืองก็พลิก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  มันพลิ้วแผ่วเบามันจับต้องไม่ได้นะมันคือศาสตร์และศิลป์ จะไปเอาปรากฏการณ์ นะฮะมาเป็นตัวแปรที่จะวิเคราะห์คือการวิเคราะห์ไม่มีถูกมีผิดมันหาข้อสรุปไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้ บอกว่าไงคุณพีรพันธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ บอกว่าไงบิ๊กป้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมบอกว่าพูดไปเรื่อยว่าไปเรื่อยอ้างว่าข่าวกองข่าวทหารลึกศึกถุดลิ่มทิ่มประตูคนละเรื่องเลย มันออกปัทเลไปมหาสมุทรวิเคราะห์กันไปเรื่อยละ ผมก็ย้ำนะไปยึดพรรคปรับครม.ไปยึดพรรคมา ตอนนี้ก็บอกโอ้ยไปพรรคละสำไม่ละสำละสายหรอก พรรคพลังประชารัฐจะอยู่ได้ก็เพราะพลเอกประวิตร ทำไมพลเอกประวิตรจัดการมาตั้งแต่ต้นเป็นคนดูแล ทุกอย่างนะว่าไงทุกอย่างนะผมไม่อธิบายมาทุกอย่างเขาดูแลมาตั้งแต่แรกแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องเรื่องของการเมืองรุ้นๆเลย นะครับผมอ้างอิงซุปเปอร์โพลฮะซุปเปอร์โพลก็ได้มีการทำโพลออกมาบอกว่าชี้ยุบสภาจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด พร้อมบอกคนไทยอยากได้คนที่ซื่อสัตย์สุจริต นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลกันนิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผยถึงผลสำรวจเรื่องของคนดี การเมืองนะครับ ศึกษาตัวอย่างของประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศนะครับโดยดำเนินการเก็บข้อมูลผสมผสานทั้งการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ลงพื้นที่เก็บข้อมูลในโซเชียลมีเดียซึ่งมีการวิจัยเชิงปริมาณนะครับและวิจัยเชิงคุณภาพรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวอย่างระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง มิถุนายนผลการสำรวจปรากฏว่า นะครับเมื่อถามถึงลักษณะคนดีของรัฐมนตรีที่ต้องการในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีไว้ใกล้ตัวพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้า นะครับซื่อสัตย์สุจริตตามศาสตร์พระราชาไม่ถอนทุนคืนไม่มีประวัติด่างพร้อยรองลงมาคือร้อยละ สิบจุดเก้า เพื่อประชาชนโดยเฉพาะ ฐานเสียงของตนเองร้อยละ สิบจุดสี่ เป็นคนเก่งนะครับการศึกษาดีมีผลงานสำเร็จเป็นเป็นที่ประจักษ์ร้อยละ สามจุดสอง ระบุเช่น ร่ำรวยมีบารมีเป็นต้นต่อข้อถามถึงบุคคลที่ ปลีกตัวออกห่างจากพลเอกประยุทธ์เป็นกลุ่มแรกเมื่อเกิดปัญหาวิกฤตขึ้นในบ้านเมืองปรากฏว่าร้อยละ หกสิบเอ็ จุดศูนย์ ระบุเป็นกลุ่มสส ที่ปากบอกว่ารักบิ๊กตู่หนุนบิ๊กตู่ตอนนี้ที่บิ๊กตู่มีอำนาจตอนบิ๊กตู่มีอำนาจ รองลงมาคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เป็นกลุ่มสสที่กำลังแย่งชามข้าวนะครับแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันตอนนี้ร้อยละสิบเจ็ดเป็นกลุ่มข้าราชการและประชาชนทั่วไป นะครับที่น่าเป็นห่วงคือ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด เชื่อว่าการแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ทำให้รัฐบาลแตกแยกนะครับบ้านเมืองวุ่นวายบนความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชนส่วนอีกร้อยละยี่สิบเอ็ดระบุว่าไม่ เป็นนะครับนอกจากนี้ส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบจุดห้า ชี้ว่าการยุบสภาคือคืนอำนาจให้กับประชาชนนะครับให้มีการเลือกตั้งใหม่จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ร้อยละ สิบเจ็ดจุดแปด เสนอให้ปรับคำตรีร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เสนอว่าทำงานต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดลยังกล่าวอีกว่านะครับ โพลชิ้นนี้ชี้ชัดว่าคนดีของรัฐบาลและของรัฐมนตรีที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคือคนซื่อสัตย์สุจริตไม่มีประวัติด่างพร้อย แต่ลักษณะของรัฐมนตรีที่ประชาชนต้องการน้อยที่สุดคือรัฐมนตรีที่มีบารมีนะครับจึงเห็นชัดเจนว่าในคณะรัฐมนตรีไม่ควรมีคนมีบารมีมากกว่านายกรัฐมนตรี คำโบราณที่ว่าเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับแต่ที่น่าพิจารณาคือการแย่งตำแหน่งของรัฐมนตรีนะครับ กันของสสของพรรคการเมืองกำลังกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวทำให้รัฐบาลแกว่งตัว สั่นคลอนบ้านเมืองวุ่นวายบนความทุกข์ร้อนของประชาชนและ ผลจากการสำรวจขั้นสุทธินะครับพบว่าการยุบสภาช่วงนี้เหมาะต่อจังหวะลงจากหลังเสือของพลเอกประยุทธ์และช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาหรืออาจทำให้ปัญหาวุ่นวายในบ้านเมืองในช่วงปลายปีนี้ที่จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้ายื้อต่อไปก็คอยรอดูกันว่าจะเกิดในช่วงปลายปีโดยที่รัฐบาลไม่ต้อง ทำอะไรฝืนกระแสอารมณ์ของประชาชนนะฮะเพิ่มเติม ขึ้นมานับจากนี้เป็นต้นไปรัฐบาล ต้องนิ่งๆก้มหน้าก้มตาทำงานแก้ปัญหาความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชนต่อไปและขอให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลอย่า เป็นต้นตอของความวุ่นวายเสียเองซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ นพดลกล่าวแบบนั้น นะฮะ ผมอธิบายหุ้นส่วนก่อน ประการแรก ทำไมอ่ะผมพูดเรื่องของการยุบสภา นะครับเลือกตั้งใหม่ มาตั้งแต่อะไรตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละ นะฮะตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่า ถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เดินเกมการเมืองแบบนี้ประชาชนจะเรียกร้องให้มีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่บังเอิญก็ทำโพลมาตรงพอดี และผมเรียนย้ำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่าจะต้องมีการปรับคำตรี นะครับเอาคนซื่อสัตย์เอาคนมีความสามารถมา ก็ผมเสนอไปสองท่านคือหนึ่งท่านดรอาทิตย์อุไรรัตน์และคุณบรรทูลล่ำซำ ถ้าปรับคำตรีแบบนี้ ความเชื่อมั่นทั้งเศรษฐกิจและการปฏิรูปจะกลับคืนมาความสามัคคีก็จะเกิดปลายปีปลายปีที่จะเกิดความวุ่นวายเนี่ย มันก็จะไม่เกิดความวุ่นวายขึ้นซึ่งผมเรียนไปแล้วตอนนี้ก็โผล่มาอย่างที่ผมเรียนเลย ส่วนสส ตอนนี้คงเห็นชัดเจนนะ เวลาพลเอกประยุทธ์ลำบากอ่ะไม่ใช่เอามือถีบเอาตีนถีบเลย นะครับไม่เอาด้วยว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ พอสบายมั่นคงขึ้นมาปุ๊บ นะครับ ก็หันกระโดดเข้ามาเกาะ รู้จากไหนก่อนหน้าเกิดโควิด สิบเก้า หุ้นส่วนเห็นไหมฮะเป็นยังไงมั่งทุกคนนะยันพลเอกประยุทธ์เลยไม่เอาด้วยเลย นะครับ ส่วนที่ดรนภดลก็บอกว่า ไม่ต้องการคนมีบารมีต้องการคนดีก็พอนะ ในการบริหารการเมืองการปกครองเนี่ย คนดีอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องคนเก่งด้วยและมีคุณธรรม นะครับมันเป็นศาสตร์ยุทธศิลป์ยุทธวิธีที่มีศิลปะศิลปะ นี่เขาก็ว่าไปตามโพลที่ประชาชนต้องการ ตอนนี้ สถานการณ์ของประเทศในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองต่อไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากพ้นยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ที่วางไว้ในเฟสแรก ป้องปราม เยียวยาและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู พอพ้นเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปุ๊บ เริ่มต้นวันที่หนึ่ง วุ่นแน่นอนทำไมผมถึงบอกวุ่นและเขียนบทความว่าระวังสงครามกลางเมืองเพราะ เงินเยียวยาหมดละ ต่างประเทศรัฐบาลยังไม่ได้มีการปลดล็อกเลย ตอนนี้คนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่มีละ รัฐบาลลากยาวมา เรื่อง Social Distancing ผมบอกแล้วว่าแก้ Social Distancing ด้วยการให้ใส่หน้ากาก ยื้อมาดึงมายื้อมาดึงมาข้ามมา ทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศตกต่ำลงอย่าง วูบวูบวูบไม่ใช่วูบธรรมดา นะครับ เมื่อเงิน ห้าพัน บาทหมดไปต่างประเทศก็ยังไม่เปิด <coughs> มันจะเป็นเกมบีบ บีบทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองโดยจะเริ่มขึ้นวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปผมย้ำคอยดูคอยดูและคอยดู เกมจะบีบหมด ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจของโลก สังคมของโลกการเมืองของโลกก็จะบีบ บีบใครบีบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ ใกล้เข้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสิ่งที่เห็นก็คือทำโพลมาคนต้องการให้มีการยุบสภาเพราะเขามองว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปไม่รอดแล้ว ผมรู้ไหมรู้ หุ้นส่วนทราบไหมทราบจึงออกเกมต่อนะครับ เตรียมเลือกตั้งท้องถิ่นเห็นไหมเขาไม่ได้พูดถึงเตรียมท้องตั้งท้องถิ่น สองปรับคณะรัฐมนตรีเอาคนดีเข้าไปแล้วก็เลือกตั้งท้องถิ่น เลือกตั้งท้องถิ่นจะต้องเกิดขึ้นไหมยังไงก็ต้องเกิดขึ้นหนีไม่พ้น นะครับถ้าไม่เลือกตั้งใหญ่ก็ต้องเลือกตั้งท้องถิ่นมันเป็นเกมไฟบังคับลากต่อไปรัฐบาลอยู่ได้แต่อยู่แบบระส่ำระสาย เพราะทฤษฎีของการคาร์ล มาร์กและอันโตนิโอกรัมชี ที่นักวิชาการเขากำลังเดินอยู่และทักษิณกำลังเดินอยู่เป็นเกมบีบในช่วงข้อต่อ ในช่วงสงครามซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าสงครามไวรัส การจะปรับเกมได้คือหนึ่งต้องปรับคำตรีเอาคนดีเข้าไป สองจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นผมได้เขียนอธิบายแล้วต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอธิบายหมดแล้วอธิบายไปหมดแล้วตั้งแต่แรก นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดสงครามกลางเมืองมีไหมมี ถ้าทำไมถ้ารัฐบาลไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์โดยเฉพาะใครพลเอกประยุทธ์ทำไมแม่นยำยุทธศาสตร์มันจะเกิดสงครามกลางเมือง ตอนนี้ทำโพลมันก็เห็นคนลดความเชื่อมั่นลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเพราะ ถึงแม้จะได้เงินแต่เศรษฐกิจมันตกต่ำไม่สามารถจะฟื้นฟูมาได้ ลูกน้องที่บอกให้ไปหาโปรเจกต์มาก็ไปหาโปรเจกต์เพียงเดียวคือแจกเงินทำโพลมาบอกโอ้แจกมาเลยคนคนก็อยากให้แจกเงินเพราะได้นี่ เพราะได้แต่คำถามคือเอาเงินมาจากไหน ผมบอกแต่แรกแล้วจะเอาเงินมาจากไหนมากมายขนาดนี้ เรื่องของเงิน หกจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท นะครับที่เป็นหนี้สาธารณะก็มีคำแก้ตัวจากธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเอ้ยนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่เงินที่ไปเกี่ยวข้องกับประชาชนที่ต้องรับผิดชอบแต่เป็นเป็นหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับรัฐบาลหรอก คำถามคือมันเป็นหนี้ได้ไง เป็นหนี้ได้ไงแล้วผมบอกมันเป็นหนี้สะสมจากรัฐบาลไหนๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นหนี้สะสมแล้วมันจะสะสมเพิ่มสูงขึ้นเพราะไอ้หนี้สะสมเหล่านั้นมาจากอะไรหลักคิดทฤษฎีที่ชื่อว่าประชานิยมและเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นประชารัฐปัจจุบันนี้ นะครับยังไงไอ้หนี้สาธารณะที่ว่าจะหนี้โดยธนาคารแห่งประเทศไทยโดยประชาชนรับผิดชอบรับผิดชอบประเด็นคือมันมาจากไหน มันมาจากการใช้ประชานิยมใช่ไหมเป็นคำตอบนะ นะบางคนก็เอามาเถียงเอาข้อความมาเถียงไม่ใช่คนเป็นด็อกเตอร์คิดได้ยังไงเขาบอกงั้นมันไม่เกี่ยวกันหน้านะ up to you up to you นะครับ แต่ผมเรียนอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ สถานการณ์ทางการเมืองเกมกำลังบีบรัฐบาล บีบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะต้องปรับคำตรีบีบจะต้องยุบสภาคือต้องเลือกสองอันเนี่ยไม่ยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรือปรับคำตรีซึ่งผมบอกทางแรกเนี่ยประชาชนร้อยละเจ็ดสิบเห็นด้วยให้มีการยุบสภาผมบอกไม่ต้องยุบ ปรับคำตรีและปรับอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะฮะ สองท่านหลัก นะครับสามตำแหน่งที่ต้องปรับนะครับเสียสองอันเนี่ยเครดิตมาเลย นะฮะจากนั้นพรรคอื่นๆทำไงฮะก็ก็ปรับตามโควต้าเขาไปนะฮะคุณก็ได้ตำแหน่งเพิ่มเอาสามมิตรออกไปเอ้ยขออภัยฮะเอาสี่กุมารออกไปคุณก็ปรับตามโควต้า ภาพมันจะกลับมาดีขึ้น โดยอัตโนมัติและจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นผมทราบและการจัดเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ มีการดูตัวเลขว่าตัวเลขเงินพอไหมพอไม่พอจะใช้งบประมาณมาจากไหนกระทรวงมหาดไทยได้มีการสอบถามแล้วผมเห็นแล้ว นะครับซึ่งก็เป็นการเตรียมพร้อมที่ถูกต้องแล้วล่ะ นะครับถ้าเดินแม่นยำยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่แม่นยำนะ ยังเดินลากๆถูๆเป็นไปอย่างที่ อาจารย์ดอกเตอร์นพดลนะศาสตราจารย์ไอ้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพดลบอกก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปก็เตรียมพร้อม ไม่ใช่ม็อบธรรมดามาจากซุปเปอร์ม็อบเลยมันจะมาทุกม็อบมารวมกันขับไล่ บอกรัฐบาลไม่ต้องทำอะไรมากนิ่งๆอยู่เฉยๆก้มหน้าก้มตาไปเนี่ยคนเหนือนะวันฮือนะกะ นะวันมันลืนเนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะเกมทุกอย่างมันกำลังบีบ จากปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะคนวางยุทธศาสตร์เขารู้ไหมเขารู้ เขาถึงเร่งให้ปรับคำตรีก่อนจะปรับคำตรีสิ่งที่ต้องทำก็คือไปยึดพรรคคืนมาก่อนก็ต้องไปยึดพลังประชารัฐ โอ้ยปล่อยข่าวกันสารพัดคนนั้นบอกว่าคุณพีรพันธ์จะไปเป็น <coughs> คนนี้ก็บอกคนนั้นจะเป็นโอ้ยผมมีข่าววงในรู้วงนอกรู้วงในมาจากทหาร ผมก็อยากจะถามกลับเมื่อนะทหารเขาเก่งยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเหรอ เขาเชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองหรือว่าเขาเชี่ยวชาญการทหารกันแน่ไปถามทหารมาเพื่อ ผมถามแบบชาวบ้านเนี่ย Push the right man the right job ใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคน <sighs> สุดท้ายผมบอกพลเอกประวิตร ยังไงก็ต้องพลเอกประวิตร ผมชัดเจนตอนนี้พลเอกประวิตร ส่วนคนก็ปล่อยข่าวอุ้ยพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคนะหมายความว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรเขาก็ เอาไปฟังเสียงพลเอกประวิตรหน่อย
หลายแหล่ทั่วประเทศ ในการที่จะให้ประชาชนได้ใช้งาน ห้าจี ห้าจี
อืม อ๋อเรื่องห้าจี
โอเคจ้ะ
อืม
หมดละ
ครับขอบคุณมากครับสื่อครับขอบคุณครับ
ไม่ ลุงแล้วเรื่องเรื่องวันเฉลิมนี่มีความคืบหน้ากันจากทางกัมพูชา
ครับ
ไม่มีเขาเขาเขาติดต่อไปแล้วนี่
ไหม อ๋อ
ขอบคุณครับ
เขาตอบไปแล้ว
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับสื่อครับขอทางหน่อยนะครับ
ลุงแล้ววันวันที่
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
วันที่สามนี่เรียบร้อยใช่ไหม
ยัง
ครับ
วันเลือกตั้ง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ขอบคุณครับ
ลุงมันมีคน
ก็แล้วแต่เรื่องพรรค
มีคนปล่อยข่าวบอกว่าเป็นหัวหน้าพรรคแล้วจะเป็นนายกนี่จริงป่ะฮะ
ขอบคุณนะครับสื่อครับขอบคุณมากครับ
ไม่จริงใช่ไหมลุง มีคนไปพูดกันเยอะ
ที่จะเล่น
ชัดเจนนะ เสียงพลเอกประวิตร คือคนที่จะปลุกปั่นคือคนที่เป็นนักข่าวเขาว่าเขาว่าเขาคือใครก็ไม่รู้ เขาคือใครเมื่อเขาเล่าว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับผมย้ำอยู่เสมอ นะครับ หลังจากหมดโควิดปุ๊บต้องปรับรัฐมนตรีแต่ก่อนปรับรัฐมนตรีต้องไปยึดพรรคคืนมาก่อนสีกุมารเอาไปเถอะเอาไปไหนก็ไปนะครับจากนั้นเรียบร้อย ก็ปรับรัฐมนตรีปรับรัฐมนตรีอย่างผมว่าเนี่ยมันจะไม่เกิดแรงกระเพื่อมมันจะเกิดการปฏิรูปและสภาวะเศรษฐกิจคนจะมีความหวังมากขึ้นมันจะเกิดสองประการ พอเกิดสองประการปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็คือภาพลักษณ์ มันจะดีขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือคนทุกสีทุกพวกทุกฝ่ายมันจะ brainstorm เข้าสู่การปฏิรูปประเทศ มันจะง่ายขึ้น ทุกอย่างมันจะดำเนินเดินไป นะฮะดอกเตอร์นพดลบอกว่ามันเหมือนเสือตัวเดียวกันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้โอ้โห ไม่ใช่ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันคนละอย่าง คนละเรื่อง ไปเอาเปรียบเทียบคำพังเพย คำพังเพยกับยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันคนละเรื่องไปเอาความเข้าใจเชิงปรากฏการณ์มาตีความว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ สถิติดูได้ใช่ นะครับถูกต้องแต่ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองต่างกันมันมีสิบศาสตร์ ศาสตร์ในเรื่องของสถิติเนี่ยโอเคเป็นส่วนตัวแปรตามเท่านั้นเป็นตัวหนึ่งเป็นเครื่องชี้วัดแต่ไม่ได้หมายความว่ามันถูกต้องทั้งหมดเช่นแบบว่าต้องยุบสภาเนี่ย ถ้าไม่อยากยุบสภาคุณต้องทำไงคุณต้องปรับรัฐมนตรีใช่ไหมมันมีทางออกมันมีเกมออกแต่ปรับยังไงที่คนพอใจหนึ่งซื่อสัตย์คนดีมีคุณภาพมีคุณธรรม ไม่มีบารมีอ่ะแล้วทำไงฐานพีระมิดก็พลเอกประยุทธ์ห้อยตองแต่งตองแต่งพลเอกประยุทธ์โดนคนเดียวโดนบึ้มบึ้มบึ้มบางทีก็เละใช่ไหมมันก็ไปไม่ได้ไง นั่นหมายความว่าหลักทุกอย่างเนี่ยที่เดินมาในยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ก่อนหน้านี้คนบอกว่าไงโอ้ยพลเอกประยุทธ์ไปไม่รอดบิ๊กตู่ไปไม่รอดประเทศตายแน่ๆก็เรียกว่าไงนะ ไอ้รัฐบาลเฮงซวยจำได้ไหมฮะวาทกรรมไอ้รัฐบาลขอทาน แต่ปรากฏว่าทุกอย่างพลิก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  ประเทศนั่นก็ชมประเทศนี้ก็ชมพระเจ้าอยู่หัวก็ชมสหรัฐอเมริกาก็ชมทูตรีบเข้ามาประเทศจีนก็อยากมาเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ก็อยากมาเที่ยวใครก็อยากมาลงทุนในประเทศไทยเพราะมันเดินเกมกันเมืองก็พลิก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  มันพลิ้วแผ่วเบามันจับต้องไม่ได้นะมันคือศาสตร์และศิลป์ จะไปเอาปรากฏการณ์ นะฮะมาเป็นตัวแปรที่จะวิเคราะห์คือการวิเคราะห์ไม่มีถูกมีผิดมันหาข้อสรุปไม่ได้เหมือนก่อนหน้านี้ บอกว่าไงคุณพีรพันธ์จะมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ บอกว่าไงบิ๊กป้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมบอกว่าพูดไปเรื่อยว่าไปเรื่อยอ้างว่าข่าวกองข่าวทหารลึกศึกถุดลิ่มทิ่มประตูคนละเรื่องเลย มันออกปัทะเลไปมหาสมุทรวิเคราะห์กันไปเรื่อยละ ผมก็ย้ำนะไปยึดพรรคปรับครม.ไปยึดพรรคมา ตอนนี้ก็บอกโอ้ยไปพรรคละสำไม่ละสำละสายหรอก พรรคพลังประชารัฐจะอยู่ได้ก็เพราะพลเอกประวิตร ทำไมพลเอกประวิตรจัดการมาตั้งแต่ต้นเป็นคนดูแล ทุกอย่างนะว่าไงทุกอย่างนะผมไม่อธิบายมาทุกอย่างเขาดูแลมาตั้งแต่แรกแล้วไปคนเดียวจบ บางคนถามอ่ะแล้วไม่คิดเหรอพลเอกประวิตรอายุมากแล้วแก่แล้วเนี่ยถึงต่อถึงตอนจุดจุดหนึ่งเนี่ย พลเอกประวิตรไม่มีพลเอกประวิตรจะทำไงก็มีมีตัวละครเดินต่อเลยเขาก็รู้เนี่ยมันเหมือนเดินหมากรุกอ่ะเดินหมากนี้หมากนี้เขามีค่อยๆเดินใจเย็น นะ และตอนนี้ก็ชัดเจนนะที่ข่าวลือกันอย่างนั้นอย่างนี้ทักษิณจะมาเข้าร่วมนะเพื่อไทยจะมาเข้าร่วมเพื่อไทยก็แถลงเนี่ยเขาไม่มาเขาไม่เอาด้วย ผมก็บอกมันเป็นไม่ได้หรอกมาพลเอกประยุทธ์ก็พัง เหมือนที่ผมเรียนนะนะ คือเวลาดูยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองคุณอย่าไปดูเชิงเชิงวิเคราะห์อย่างเดียว คุณไปดูวิเคราะห์ไปดูที่ไหนก็ได้ ใครก็พูดได้สภากาแฟก็พูดไปเรื่อยเปื่อยรีโมทอันนึงก็พูดไปวนอย่างนี้พลาสติกพลาสติกสีแดงสีเทาพูดกันอย่างนี้แหละแต่ไม่รู้ว่ารีโมทมาทำเพื่ออะไรเป้าหมายของคนทำเพื่อทำมาไหมและเขาจะเอาใช้เมื่อไหร่ นี่คือหัวใจสำคัญและเขาจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ วันไหนที่เขาจะเปลี่ยน แต่จะวิเคราะห์รีโมทมีปุ่มสิบปุ่มสิบปุ่มต้องไม่มีกระสันละก็พูดกันอยู่แค่นี้วนอย่างเงี้ย แล้วไปไปมา go so big ออกทะเลคนทำก็หัวเราะดิพูดไปเรื่อย นะครับอ้างว่าโอ้ยสายลับวงในคนโอ้ยถึงแก่นแล้วแก่นอะไรอะ หลักยุทธศาสตร์การเมืองมีหลักเดียวถูกกับผิดกันนั่นน่ะถ้าเดินถูกก็คือถูกผิดก็คือผิด อันไหนถูกผมก็บอกถูกอันไหนผิดผมก็บอกผิดผมไม่เชียร์ไม่ชมอย่างนั้นน่ะอันไหนถูกผมโอ้โหนี่ถูกต้อง รับรองได้รับคำชมเชยทั่วโลกก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมมันยิ่งกว่าขุนนางนางนอนน่ะโควิด สิบเก้า มันดีขึ้นกว่าจริงไหมล่ะและเป้าหมายมันต้องดีกว่าแต่มันก็ดีกว่าจริงอ่ะ อันนี้ต้องยอมรับอันไหนไม่ดีเฮ้ยกำลังออกทะเลเฮ้ยบอกออกทะเลแล้วออกทะเลแล้วต้องดึงกลับมานะครับตอนนี้ เรื่องของการเมืองแปลกใจไหมประชาชนเห็นด้วยต้องมีการยุบสภาผมไม่แปลกใจผมไม่แปลกใจ ยิ่งแบบนี้ยิ่งดี ยิ่งทำให้เห็นชัดว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จำเป็นจะต้องมีการ ปรับคณะรัฐมนตรีโดยปริยาย เพราะประชาชนไม่เห็นเห็นว่ามันอยู่ไม่ได้ละไม่ว่าละไปไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีแป้งมันไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้ที่มีปัญหามันส่งผลทำให้ต้องปรับรัฐมนตรีส่วนพรรคประชาธิปัตย์ นะครับพรรคประชาธิปัตย์เกิดแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นผมบอกว่าจะต้องมีสองพรรคการเมืองจะต้องเกิดการปฏิรูปนะครับพรรคแรกคือพลังประชารัฐพรรคที่สองฟังให้ดีพรรคของลุงกำนัน นะจะต้องเกิดการปฏิรูปเพราะหม่อมเต๋าไม่ไหวละ นะครับ หม่อมเต่าไม่ไหวยังไงก็โดนปรับออกนะฮะยังไงก็โดนปรับออกอยู่ต่อ รัฐบาลเหนื่อยรัฐบาลหืดขึ้นคอไม่ใช่หืดธรรมดาหืดขึ้นคอ นะฮะจะยิ่งทำให้รัฐบาลเนี่ยแย่คือเขาเป็นคนบริสุทธิ์แต่ท่านอายุมากแล้วว่าท่านไม่ไหวจริงๆต้องยอมรับความจริงนะผมไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหรือไม่รู้จักหรือเกลียดชังผมไม่รู้จักนะแต่พูดถึงหลักที่กำลังเกิดขึ้น นะครับแล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญคือพรรคประชาธิปัตย์ล่ะควรจะต้องเกิดการปฏิรูปไหมไม่เกี่ยวงานนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์ นะงานนี้มันทำทั้งสองพรรคการเมืองนะ ถึงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องมีการปฏิรูปมีการเปลี่ยนแปลงคุณจุรินทร์ออกไปจะต้องเอาคนคุณอภิสิทธิ์กลับมาหรือยังยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆนะยังใจเย็นๆต้องใจเย็น นะครับล่าสุดคุณชวนหลีกภัยบอกว่าก็ยังคงสนับสนุนคุณจุรินทร์ต่อไปคุณจุรินทร์บอกว่าไม่เป็นเรื่องจริง นะก็มีกระแสข่าวมีการล่าชื่อเกิดขึ้น จริงไหมจริง บางคนอาจจะเข้าใจว่าต้องมีการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ถึงเวลาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองรอก่อนใจเย็น อย่าไปใจร้อนทำการเมืองใจเย็นค่อยๆเดินมานะฮะส่วนที่บอกว่าก้มหน้าก้มตาทำงานไปเดี๋ยวก็อยู่ได้ผิดคุณต้องเดินคุณต้องมีเป้าหมายในการเดิน เวลาทำธุรกิจนะฮะคุณต้องเดินไปข้างหน้าไม่มีใครเดินย่ำอยู่กับที่ก้มหน้าก้มตาย่ำอยู่กับที่ไม่มีเขาต้องเดินไปข้างหน้าเป้าหมายต้องเดินให้ถึงเป้าหมายเป้าหมายคือความสันติสุขของประชาชนทั้งประเทศให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนและสันติสุขในที่สุดนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิต ย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา